ในตลาด free agent ที่ผ่านมานะครับ มีผู้เล่นย้ายทีมกันเป็นระวิงเลย ย้ายกันทั่วไปหมดนะครับ วันนี้นะครับสื่อเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาได้จัดอันดับ สิบ อันดับผู้เล่นในตลาด free agent นี้ ที่สัญญาอาจจะไม่คุ้มค่า สัญญาอาจจะแพงเกินไป จะมีใครบ้างไปลองรับฟังพร้อมกันนะครับ ใต้แป้น STORY ในอันดับที่ สิบ นะครับ นั่นคือ kcp kcp เนี่ยได้ย้ายซบ Orlando Magic ด้วยสัญญา สาม ปี หกสิบหก ล้าน เขามองว่า kcp เนี่ยเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญ เขาอายุ สามสิบสอง ซึ่งในฟอร์มการเล่นเนี่ยเขามี สิบจุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย สาม แต้มยิงอยู่ สี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ แต่เขามองว่าจริงๆเนี่ยมองกันดีๆนะ จ่ายเงิน หกสิบ ล้านกับผู้เล่นอายุ สามสิบ กว่า ที่มีค่าเฉลี่ยประมาณ สิบ คะแนน มันคุ้มจริงหรอ แม้ว่าเขาจะพาเลเกอร์คว้าแชมป์ พาเดนเวอร์นักเก็ตคว้าแชมป์ แต่ย้ายมาอยู่เมจิกกับสัญญาก้อนใหญ่ขนาดนี้ มันจะตอบโจทย์หรือเปล่า ในอันดับที่ เก้า นะครับ สัญญาที่น่าระวังเนี่ยนั่นคือ Pascal เซียแคม Pascal เซียแคมเนี่ยรับสัญญา ห้า ปี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้าน ที่อินเดียนาเพเซอร์ Pascal เซียแคมมาเล่นตั้งแต่ฤดูกาลก่อนและผลงานดีเล่นในเพย์ออฟได้ดี เข้ากับไทริสแฮลิเบอร์ตัน ดูจะเป็นอนาคตของทีมได้ ซึ่งผลงานของ Pascal เซียแคมเนี่ยมี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คะแนน เจ็ดจุดหนึ่ง rebound สี่จุดสาม แอสซิสต์ เขาอยู่ในวัย สามสิบ กำลัง peak พอดี แต่ว่าเขามองว่า Pascal เซียแคมเนี่ยเป็นผู้เล่นที่ดีนะ แต่สัญญา ห้า ปี หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้าน สามสิบ ล้านไปปลายๆเนี่ยมันแพงไปหรือเปล่า Pascal เซียแคมฝีมือถึงระดับนั้นหรือเปล่า อันเนี้ยน่าคิดนะครับ ในอันดับที่ แปด เนี่ยนั่นคือเจมส์ฮาร์เดน เจมส์ฮาร์เดนต่อสัญญา สอง ปี เจ็ดสิบ ล้าน ตีว่าปีละ สามสิบห้า ล้าน ต้องบอกว่าเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยฝีมือสภาพร่างกาย ลดระดับลงอย่างน่าใจหาย ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามี สิบหกจุดหก คะแนน แปดจุดห้า แอสซิสต์ และก็เจ้าตัวเนี่ยเริ่มแก่ลงไปเรื่อยๆร่าง ในอันดับที่ แปด เนี่ยนั่นคือเจมส์ฮาร์เดน เจมส์ฮาร์เดนต่อสัญญา สอง ปี เจ็ดสิบ ล้าน ตีว่าปีละ สามสิบห้า ล้าน ต้องบอกว่าเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยฝีมือสภาพร่างกาย ลดระดับลงอย่างน่าใจหาย ในปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามี สิบหกจุดหก คะแนน แปดจุดห้า แอสซิสต์ และก็เจ้าตัวเนี่ยเริ่มแก่ลงไปเรื่อยๆร่าง ในอันดับที่ แปด เนี่ยนั่นคือเจมส์ฮาร์เดน เจมส์ฮาร์เดนต่อสัญญา สอง ปี เจ็ดสิบ ล้าน ตีว่าปีละ สามสิบห้า ล้าน ต้องบอกว่าเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยฝีมือสภาพ ในอันดับที่ เจ็ด นะครับ นั่นคือโทเบียสแฮร์ริส โทเบียสแฮร์ริสเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีบุญเยอะมาก เล่นลุ่มๆดอนๆ แม้ว่าปีที่แล้วจะเล่นดีนะ ปีที่แล้วเนี่ยการเล่นของแฮร์ริสในมือของโค้ชนิกเนิร์สเขามี สิบเจ็ดจุดสอง คะแนน หกจุดห้า rebound สามจุดหนึ่ง แอสซิสต์ และก็ จริงๆเนี่ยคือถ้าใครเป็นแฟนฟิลาเดลเฟียเนี่ยต่อให้เขาเล่นดีปีนึงเนี่ยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันดูฝีมือเขาไม่ถึงกับราคาที่เขาได้และในปีล่าสุดเขารับสัญญาสองปีห้าสิบสองล้านที่ดีทรอยต์พิสตันก็เป็นเงินก้อนโตอีกต้องบอกว่าตลอดทั้งอาชีพเนี่ยแฮร์ริสกดเงินแบบว่าเต็ม max เต็มกราฟมาตลอดเขาเลยมองว่าแฮร์ริสเนี่ยในปีนึงเนี่ยที่รับประมาณยี่สิบหกล้านเนี่ย มันคุ้มหรอฝีมือของแฮร์ริสเนี่ยมันได้ระดับนั้นจริงๆหรอมันเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบในอันดับที่หกนะครับนั่นคือ โอ จี Anunoby โอ จี Anunoby เนี่ยต่อสัญญาห้าปี สองร้อยสิบสองจุดห้า ล้านกับนิวยอร์กนิกในปีที่ผ่านมาเนี่ยมาตรฐานการเล่นของ โอ จี Anunoby เนี่ยเรียกว่าโดดเด่นเตะตามากๆเกมรับก็ดีเกมลุกก็ดีเป็นผู้เล่นตรงสเปคกับนิวยอร์กนิกต้องการผู้เล่นอึกถึกทนเล่นเกมรับดี โอ จี ตอบโจทย์ทั้งหมดเขามีสถิติอยู่ที่ สิบสี่จุดเจ็ด คะแนน สี่จุดสอง rebound แล้วก็สอง assist ติดทีมรับยอดเยี่ยมซึ่งเขามองว่า โอ จี เนี่ยโอเคมันตอบโจทย์จริงแต่เจ้าตัวเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บและก็เขาก็ห่วงเหลือเกินว่าปีละสี่สิบล้านกับ โอ จี กับอาการบาดเจ็บที่ไม่แน่ไม่นอนไม่สามารถรักษาความฟิตได้ตลอดเวลามันคุ้มจ่ายหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับในอันดับที่ห้านะครับนั่นคืออิมมานูเอล ควิกลีย์ ควิกลีย์เนี่ยต่อสัญญากับโตรอนโตแรปเตอร์เขาได้สัญญาห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านแม้ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยควิกลีย์จะเล่นได้โดดเด่นนะเขามี สิบเจ็ด คะแนน สามจุดแปด rebound สี่จุดเก้า assist field goal โดยรวม สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เขามองว่าควิกลีย์เนี่ยมีความสามารถในการปั้นเกมการทำคะแนนดูจะดูดีมีอนาคตในอนาคตสามารถก้าวไปเป็นผู้เล่นออลสตาร์ได้เขามี potential มีคุณสมบัติที่มากพอแต่เขามองว่าสัญญาของ โอ จี เนี่ยห้าปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านปีละสามสิบล้านนิดๆเนี่ย มันถึงเหรอฝีมือของ โอ จี เนี่ยมันควรได้ระดับนี้หรือเปล่าเขามองว่ามันแพงเกินไปนะครับในอันดับที่สี่นะครับนั่นคือไอเซ่เฮอร์เทนสไตน์นะครับเขาได้รับสัญญาสามปีแปดสิบเจ็ดล้านที่ โอ เค ซี นะครับตรงเนี้ยผมเลยตกใจนะในความรู้สึกส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าโหเป็นดีลที่ดีมากเฮอร์เทนสไตน์เนี่ยเล่นในสายตาผมเนี่ยเล่นเมื่อไหร่ก็เล่นได้ดีเสมอเกมรับก็ดีเกมลุกก็พอไปได้ไปอยู่กับ โอ เค ซี เนี่ยมันก็ดูเป็นอะไรที่ โอ เค ซี ขาดผมมองว่าดีลเนี่ย perfect แต่เมื่อผมไปเจอนักวิจารณ์เนี่ยเขามองว่า เฮอร์เทนสไตน์เนี่ยมี เจ็ดจุดแปด คะแนนมี แปดจุดสาม rebound มี หนึ่งจุดหนึ่ง บล็อกเขามองว่าไอการทำไม่ถึงแปดคะแนนแล้วก็มีแปด rebound เนี่ย กับเงินปีหนึ่งเนี่ยเกือบสามสิบล้านเขาได้แปดสิบเจ็ดล้านสามปี มันเกือบปีละ สามสิบ ล้าน กับผู้เล่นทำไม่ถึง สิบ คะแนน แล้วก็มี แปด rebound มันคุ้มเหรอ เกมรุกของเฮอร์เทนสไตน์ไปอยู่ โอ เค ซี ก็อาจจะไม่ได้มีบทบาทมากกว่านี้ อาจจะเป็นเซนเตอร์ตัวเกะกะ แล้วรับเงิน สามสิบ ล้าน มันคุ้มหรือเปล่า และตัวเขาเองเนี่ยก่อนหน้านี้เป็นแค่ผู้เล่นสำรอง บทบาทผู้เล่นสำรองจ่ายเงินเกือบ สามสิบ มันใช่หรือเปล่า อันเนี้ยน่าคิด ในอันดับที่สามนะครับ นั่นคือโจนาธานไอแซค โจนาธานไอแซคเนี่ยต่อสัญญา ห้า ปี แปดสิบสี่ ล้านกับออร์แลนโดเมจิก ในปีที่ผ่านมาเนี่ยไอแซคเนี่ยสลัดอาการบาดเจ็บได้ เขาลงเล่น ห้าสิบแปด เกม มี หกจุดแปด คะแนน สี่จุดห้า rebound หนึ่งจุดสอง บล็อก ถ้าดูผลงานเนี่ยก็ดูไม่แย่นะ แล้วเจ้าตัวเนี่ยโดดเด่นเรื่องเกมรับ แต่ว่าการจ่ายปีละ สิบ กว่าล้านกับโจนาธานไอแซค เขาเกิดคำถามว่ามันคุ้มค่าจริงหรือเปล่า เพราะว่าตลอดทั้งอาชีพของไอแซคเนี่ยเขาเล่นมา เจ็ด ฤดูกาล เล่นได้แค่ สองร้อยห้า เกม ส่วนใหญ่เนี่ยไอแซคเนี่ยจะอยู่โรงพยาบาลอยู่กับหมอเป็นหลัก เขาเลยมองว่าแม้ว่าปีที่ผ่านมาจะหายแล้ว แต่อนาคตมันก็เสี่ยงบาดเจ็บอีก กับให้เงินแบบนี้จะคุ้มหรือเปล่า ในอันดับที่สองนะครับ หลายต่อหลายคนเนี่ยไม่เข้าใจเลยนั่นคือแพทริกวิลเลียม แพทริกวิลเลียมต่อสัญญากับชิคาโกบูล ห้า ปี เก้าสิบ ล้าน แม้ว่าแพทริกวิลเลียมเนี่ยถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บ เขามี สิบ คะแนน สามจุดเก้า rebound สาม แต้มยิงอยู่ สามสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สื่อเนี่ยเขามองว่าโอเค potential ของเขารูปร่างของเขาทักษะของเขาเนี่ยอาจจะเป็นดาวรุ่งหนึ่งดวงที่น่าสนใจ แต่ว่าเมื่อพิจารณาอาการบาดเจ็บแล้วเนี่ยเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บเป็นหลัก ลงเล่นได้น้อยมาก เดี๋ยวเจ็บ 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 แล้วต่อปีละเกือบ ยี่สิบ ล้านกับแพทริกวิลเลียม มันจะคุ้มหรือเปล่า ฤดูกาลก่อนๆเนี่ยเล่น สี่สิบสาม นัด เล่น สิบเจ็ด นัด เก้าสิบ นัดกับความไม่สม่ำเสมอ มันดูไม่คุ้มค่านะครับ ในอันดับที่หนึ่งนะครับ นั่นคือ paulgeorge paulgeorge ย้ายไปสู่ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ รับสัญญา สี่ ปี สองร้อยสิบสอง ล้าน โอเค ฟอร์มการเล่นของ paulgeorge เนี่ยมันยอดเยี่ยมมากๆ เขาเป็น two-way ที่น่าสนใจ เกมรับก็ยอดเยี่ยม ประกบใครก็ได้ ตัวช่วยก็ดี เกมรุก สาม แต้มก็ทำได้ ข้ามเข้าหาห่วงก็ทำได้ สร้างสรรค์เกม playmaker จอร์จก็ทำได้ยอดเยี่ยม จอร์จมี ยี่สิบสองจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ย ห้าจุดสอง rebound สามจุดห้า แอสซิสต์ เมื่อดูสัญญาของ paulgeorge ดีๆเนี่ย ปีหนึ่งมันเกือบ ห้าสิบ ล้าน ซึ่ง ห้าสิบ กว่าล้านเนี่ย แล้วไปรวมกับ เอ็มบีด รวมกับ แม็กซี่ แล้วในประวัติของ paulgeorge เนี่ย ในรอบ เพย์ออฟ มักจะเกิดอาการบาดเจ็บ เดี๋ยวเล่น เดี๋ยวเจ็บ แล้วยิ่งตอนนี้อายุเยอะขึ้น ฟอร์มการเล่นโอกาสเจ็บมันก็มีมากขึ้น ฟอร์มการเล่นก็มีแต่ตกลง
มองว่าดีล paulgeorge เนี่ยเป็นดีลที่เสี่ยงมากและเสี่ยงที่สุดในตลาดนี้นะครับ